แรงแรง
เอแดงเลยดีเอ
เงี้ยมือมือตัดหนึ่ง
เอาดิเอาดิ จัดวุฒเดชไอ้สัตว์
รวมไหนเนี่ยเนสสัตว์สั่งต่อดิ
ลงมาหมดตี้นะครับลงมาหมดตี้
เฮ้ยรวมรวมปั๊มหัวตี้เลยรวมปั๊มหัวตี้เลย
มิตี้กันหนึ่งนะมิตี้กันหนึ่งนะลงมาหมดตี้นะอย่าเหม่อนะ มาขอล่างแดงนะขอล่างแดง สองฟังฟังฟังขึ้นนวับฟังฟังขึ้นนวับ
ระวังระวังดับเงาแสงดับเงาแสง ตัดไป
ตัดหนึ่งตัดหนึ่งตัดมันออกแล้ว
นวับนวับมาฝั่งขวามาต่อ
ลงมาปตี้นะลงมาปตี้นะ เฮ้ยรับคนกดหนึ่งดิเดี๋ยวหนึ่งไอ้เจม เจมิตี้ยังอ่ะ
เอาไปเจมดิเฮ้ย พี่เจมมาแล้วไอ้สัส
วางหน้าวาไปนะวางหน้าวาไปเข้าแล้วมันเข้าแล้ว
เย็นแล้วไง ใจเย็นอย่าตามอย่าตามอย่าตามอย่ามั่วดิ
ไม่ต้องตามนะ อย่าเมออย่าเมอฟังฟังสายล่างสายล่างฟังสายล่าง ฟังสายล่างสายล่าง ฟังสายล่างนะอย่าเมอนะลมบัฟนะ ฟัง ฟังสายล่างนะ อย่าเหม่อนะอย่าเหม่อนะ ฟังสายกลางสายกลาง ฟังฟังในกลางในกลาง มาในกลางนะในกลางนะขวากลางเลยนะขวากลางเลยนะ สวนเลยนะ เก็บเก็บตัดหนึ่งมาขวาล่างเลย
เหี้ยอย่างมันเลย
ขวาล่างนะขวาล่างนะ ฟังเงาแสงเงาแสงขึ้นนวับนะ
เงาแสงเงาแสง
ฟังเงาแสงขึ้นนวับฟัง ตัดหนึ่งหนึ่งตัดหนึ่งหนึ่ง ตัดหนึ่งหนึ่งขวาเยอะนะตัดหนึ่งหนึ่งตัดหนึ่งหนึ่งตัดหนึ่งหนึ่ง ตัดหนึ่งหนึ่ง ตัดหนึ่งหนึ่ง ตัดหนึ่งหนึ่งตัด
เฮ้ยเฮ้ยเราเราเรามาขวามาเรามาขวา
พายทุกคนนะพาย
โอ้
คันตายกดเจ็ดเลยคันตายกดเจ็ดเลย
ทุกคนนะ ได้ก็เจ็ดเลยเร็วพายทุกคนนะ
เฮียอย่างมันไอ้สัส
ตัดตัดระบับหน้าวาร์ปมา หมดแล้วนะระบับหน้าวาร์ปมาหัวตี้นะ
มาฝั่งขวาฝั่งขวาเหมือนเดิมฝั่งขวามา
เอทีฝั่งขวานะเอทีฝั่งขวา มันอยู่มันอยู่ มามาลงบัฟนะลงบัฟนะขวาหัวตี้นะ
ผมต้องปิดชื่อวอลไอ้เหี้ยเปิดชื่อวอลไม่ไหวไอ้สัตว์
ไอ้เจซี่ไม่เห็นบรรยากาศวิ่งตั้งนานแล้วเนี่ย
เออ เฮ้ยเราเรามาเทซ้ายดีกว่าว่ะเทซ้ายคนน้อยว่ะเทซ้ายมา
<laughs> ไอ้เหี้ยเนี่ย
เออไล่ไล่รับคนหน่อยครับเล่นตี้คนหนึ่งนะครับ
ซ้ายไม่มีคนเลยสัตว์เมื่อกี้
ฟังนะฟังนะอย่าเหม่อนะ อย่าเหม่อนะอย่าเหม่อนะ ระวังพอตี้นะครับเอดีฝั่งขวานะครับ ไม่เทซ้ายดีกว่ามา ซ้ายน้อย
มึงเฟรไอ้โบ๊ทด้วยไอ้สัตว์ เฮ้ยเรา
ไอ้เหี้ยโบ๊ทนี่แม่งไอ้เหี้ยไม่ทำตีตันนะพอยก็เยอะ
ตี้ชมบรรยากาศมั้งมันนี่สิ
จังหวะ เออกูเห็นแล้วไอ้เหี้ย กูไม่วิ่งคนแรกไอ้เหี้ยกูหงายท้องก่อนเลยไอ้สัตว์
เฮียบอยโคตรเราอ่ะ
เหี้ยเมื่อกี้ปล่อยกูมาซ้ายคนเดียวไอ้สัตว์แตกเลย
เฮียบอยเราอ่ะ
มึงอ่อนแอไง
ตายคนเดียวในตี้เลย
พ่อมึงอ่ะมาคนเดียวไอ้สัตว์ทั้งตี้แม่งฟาร์มหมด
ฟังขวาล่างขวาล่างฟัง
ไปดิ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 
ฟังขวาล่างครับขวาล่าง ขวาล่างไว้นะขวาล่างไว้นะรวมบัฟ ระวังหัวตี้นะครับ อย่าไล่อย่าตามอย่าตาม ขวาล่างลมบัฟอย่าตามนะ
ไอ้ลมบัฟหัวตี้ดิกด M ดูดิกด M ดูกดกด M ดูตัว M อ่ะ
ฟังหัวกลางหัวกลาง ฟังหัวกลางนะ
ไอ้ตี้ตี้ตี้เราดาวลมไหนเข้ากรงเลย
ฟังหัวกลางครับหัวกลาง ฟังกงสามครับกงสาม ฟังเลเซอร์เลเซอร์ฟังเลเซอร์
สตาร์วอลก็มาไหวจัดแม่งโยกแล้วมั้ง
ฟังผาแดงสองสามหนึ่งขึ้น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 หน้าวับขึ้นหน้าวับ ตัดหนึ่งหนึ่ง
อันนี้เอาสวยจัดสวย
ตัด หนึ่งขึ้นหน้าวับนะตัดนะเทขวาหน่อยดิตัดหนึ่งหนึ่งตัดหนึ่งหนึ่งตัด เก้าตัดตัด
อุ้ยว่ะ
ตัดหนึ่งตัดตัดหนึ่งหนึ่ง ตัด ตัดตัดหนึ่งหนึ่งตัด ฟังเกิดเกิดใครไม่ใต้บัตรส้มมาเกิดมาเกิดมา
ทำไมล่วงไว้เหี้ยรอบนี้
ใต้บัตรส้มมา
เจอ ยู เอฟ ไอ้จัด
มามาบัตรส้มบัตรส้ม
พีเอฟมาอีกกี่แหละ
ไม่รู้ เก้า เอช เก้า ดีที่อะไรมันอะ
ฟังฟังคอมเอสเกิดมาคอมเอสเกิดมา
เอแดงไหนเอ
เดี๋ยวรอแดงก่อนฟังนะคอมเอสเกิดครับคอมเอสเกิดครับ คอมเอสเกิดครับคอมเอสเกิดครับ
อะไรเหี้ยได้ทีเดียวโค้งใหญ่เลยสัตว์
ไม่จะเกิดนะ
โค้งใหญ่เลยเย็ดแน่
ไม่จะเกิดนะครับ
เหนียวไก่ไหมอีกจัด
อย่าลืมเทปเกิดนะทุกคน
อย่าลืมนะสำคัญอ่ะ อะไรเจอไปอันกูเล้าแล้วไอ้สัตว์ไง ใครตายไว้สัตว์มึงบัตรส้มก่อนนะดิไอ้เหี้ยมึงไม่ขึ้นไงมึง มึงไม่ขึ้นมาไงกูขึ้นขวาไอ้สัตว์ เหี้ยแล้วก็คุยไอ้สัตว์นึกว่าไม่ตาย
กินทำไมอ่ะ มึงดำอะไรอ่ะ อะไรดำอ่ะ
เฟดบนดิ
ไอ้เหี้ยไปรับไอ้ล่าดิ
skill อะไรอ่ะ
รับไอ้ล่าดิ
มารีบล็อกมาเร็วๆรีบล็อกมา ดูพันด้วยนะครับดูพันด้วยนะครับ
ไอ้ไบอันเลยสัตว์
มีตี้คนหนึ่งนะมีตี้คนหนึ่งนะเดี๋ยวรอยนายแป๊บนึง
ไปอันไปไหนวะไอ้เหี้ย
ที่มึงยิงเนี่ย
คุณสั่งเฮียไปแล้ว โง่ไงเหี้ยวอสกิลดำไอ้สัตว์
เออโง่ที่หายไอ้เหี้ย ไม่ตีคนหนึ่งครับไม่ตีคนหนึ่ง ไหนดูพันนี้ เร็วเร็วไหนไวๆไหนไวๆ
อย่าให้พวกกูเห็นนะมึงดำ
ไหนไวๆนะฟังจะวับจะวับฟังจะวับจะวับ จะวับจะวับ จะวับนะจะวับฟังนะวับนะวับ นะพับเทซ้ายเลยเราอ่ะซ้ายหลังนะ
อยู่แถวหลังไว้เราอ่ะไอ้ที่ได้ตายน้อยไอ้สัตว์
อยู่หลังไว้เนี่ยจะไปอยู่หน้าไอ้เนี่ยเละ
เออแผนหน้าแม่งรับ skill ไอ้สัตว์อ่ะ
เออหน้าแม่งโดนเทหมดเลยพี่อ่ะ อยู่หลังไว้นะลงหัวตี้นะครับลงมาหัวตี้นะครับ ฟังนะซ้ายหลังนะซ้ายหลังนะนะวับ มามาลงมาหัวตี้นะครับ อย่าเหม่อนะเหม่อนะ
เยอะให้หมาย
ฟังนะวับไว้นะคนเข้าเลยนะ
โอ้ยยี่แม่งอย่างเยอะไอ้สัตว์
เยอะเยอะให้หมาย
เฮ้ยเก็บคนช้าดิเก็บคนช้าดิเก็บคนช้าดิ
อาจับคนช้าชอบชอบชอบ
จับคนช้าดิเพื่อน
เอาที่พวกคอมค้างอ่ะ
เก็บคนช้าครับ สามพัน
เหมือนเดิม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 ที่เดิมที่เดิมที่เดิม กลับมากลับมาอย่าโดนยิงยิงค้างกลับมา
แดงลงมาปตี้มาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวตีนะเดี๋ยวตีนะ อ่าปล่อยนะปล่อยนะระวังนะเดี๋ยวมันขึ้นอย่าเมื่อนะ ใครไม่เห็นพันเปล่ามีใครไม่เห็นพันบ้างเปล่า
กูเห็นเหี้ยวอมันวออยู่อ่ะ
เออ ใครไม่เห็นพันนะระวังพระแหลกหลอยแดงนะ
ไหนฟันยืนไหนกูก็ไม่เห็นเลยกูไม่เห็นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดา
ฟังฟังขวาล่างขวาล่างฟังขวาล่าง ฟังขวาล่างนะครับขวาล่างนะ
บัฟสองอันตลอดนะบัฟวิ่งอ่ะ เดิมที่เดิมที่เดิมเอที่เดิมเออไอสัตว์หัวซี่กูแม่งฉลาด
ฟังขวาฟังขวากลางขวากลาง ระวังมันซ้อนนะอย่าเหม่อนะ
ที่เดิมที่เดิมเอที่เดิม
เพื่อนเข้ามุมเลยเพื่อน
ที่เดิมที่เดิม
ไอ้เหี้ยโคตรหมกไก่สัตว์
นี่กูไม่โคตรจังไรเลยสัตว์
ฟังฟังขอบนขอบน ขอบนนะขอบน ฟังชิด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 
ไอสัตว์เอ้ยจะเข้ามุดสักหน่อยขวาขวา
ฟังชิดนะชิดชิด
ขวาไว้เราอ่ะ
ชิดกงนะครับ ชิดกงครับชิดกง
ขวาไว้ขวาไว้ขวาไว้ ไอ้ไหนวะ
ฟังไม่ต้องเอานะไม่ต้องเอานะ ไปเก็บหลังอันนี้มันซ้อนว่ะ มันออกว่ะโอ้โหตัดหนึ่ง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 ตัด
เฮียบอยแม่งอ่อนแอว่ะ
มั้ง
หมัดตัดกูเฮีย
ตัดหนึ่งตัดหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยไอเอล้มดิไอ้สัตว์
ลงมาเลยกลางดิ ลงมาเลยกลางดิตัดหนึ่งหนึ่ง ตัดหนึ่งหนึ่ง ฟังมาคิวเราปัดส้มมา เกิดมาคิวเราเกิดมาปัดส้มมาตั้งใหม่ดีกว่า เกิดมาเกิดมา
เฮ้ยตี้หายว่ะ
ปัดส้มมาปัดส้มมาเกิดมา
เฮียเอเด็ดหลุดไอสัตว์
เน็ตบินดิ
อ้าวมาเน็ตหลุดด้วย ฟังแล้วเกิดมาเร็วไวไวไว รวมพยาบาลนี้รวมพยาบาลนี้
โรงพยาบาลเลยเร็ว
นี่ตีคนหนึ่งดิ
เออรอแล้วกูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว
ไปพาได้รับคนหน่อยครับพาได้รับคนหน่อยที่ตีผมเต็มแล้ว
ไอ้ตี้ตั้งตี้เลย
ตั้งอยู่ตั้งอยู่ไม่มีที่คนหนึ่ง
รอ
เร็วไม่ตีคนหนึ่งเร็ว เร็ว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 ลงมาดิลงมาดิ ตีคนหนึ่ง
เอารับใหม่รับใหม่รับ รับคนเดียวคนเดียวเออ
ไอ้ไหน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
มาเดี๋ยวเพิ่งเข้านะ ฟังฟังจ่อวับเร็วจ่อวับเร็วมาจ่อวับมาเดี๋ยวไปรับคนจ่อวับ
เฮียกระทิงพระไอ้สัตว์
โอ้โหกูเข้ามาปุ๊บกูกูค้างอยู่เนี่ย
มาจ่อวับนะจ่อวับนะจ่อวับนะ วับตรงนี้นะไอ้ที่ไหนมึงไปไหนวะ
แล้วป่ะ ไปไปจอวับจอวับเร็วเร็วเร็ว
มาจ่อวับจ่อวับ ฟังฟังนะวับนะวับ ฟังหน้าวับนะหน้าวับ
กูว่าไปเด็กเด็ก
ฟังวิ่งขวาล่างขวาล่างฟังขวาล่างขวาล่าง
ฝนตก
ฟังขวากลางขวากลาง
มันตามนะ
ฟังขวากลางนะเล่นเลยนะระวังนะแต่ระวังหลังด้วยมันเข้าหลังด้วย ตัดหนึ่งตัดหนึ่งระวังนะระวังหลังเข้าตัดหนึ่งฟังในกลางในกลางฟังในกลางในกลาง ฟังเข้ากงเข้ากงเข้ากงนะกงลงบับนะ
ตายเกิดเลย
เข้ากงนะเข้ากงนะ
ดูปีเอฟเฟกต์ไอ้เหี้ย
ลงบับนะ เข้ากงนะเข้ากงนะเข้ากงนะ ระบับนะใครตายอยู่ไหนวะ เข้าแล้วตัดหนึ่งตัดตัดหนึ่งหนึ่งตัด ฟังฟังมาส้มมา เกิดมาเกิดมา
โอ้เหี้ยแม่งเข้ามาแทงเลย
กูยังไม่แตกเลย
เออ มันมันมันตัวซ้อนเปล่า
ฟังฟังฟังโดนบัฟนะ มาเกิดไว้ดิเกิดไว้ดิ เกิดไว้ดิเกิดไว้ดิจวับดิจวับดิ ฟังฟังฟังนะวับนะวับ เกิดไว้ดิเดี๋ยวกูรอแดงให้อยู่ฟังวิ่งกลางวิ่งกลางชิดวิ่งกลางชิด ใครได้แดงแล้ววิ่งกลางชิดเลยใครได้แดงวิ่งกลางชิดเลยไป ฟังในกลางในกลาง
รอบนี้เงาได้เงานะรอบท้าย
เออในกลางนะในกลางนะเด้งบัตรนะเด้งบัตรนะมันเด้งมันเจ็บเด้งมันเจ็บเด้ง มาส้มมามาส้มมา จวับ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  ฟังฟังวิ่งกงวิ่งกงกงกง เข้ากงเลยนะหลุดกงเลยนะ หลุดกงเลยหลุดกง หลุดกงนะหลุดกงนะ ฟังฟังฟังเข้ากงกงกง หลุดกงมาหลุดกงมา หลุดกงนะหลุดกง เฮียหล่นชิบหายเลยเฮียเหลี่ยม
มันซ้อนกันมั่วแล้ว
กงเลยกงเลยกงเลย ตัดตัดหนึ่ง วิ่งกงนะตัดนะเจะเก็บนอกก่อนตัดหนึ่งหนึ่งเงาแสงนะดับเงาได้เงานะ ตัดเข้าไปกงเข้าไปกงช่วยกงนี้ตัดหนึ่งหนึ่งตัดหนึ่งหนึ่งได้ได้ได้เข้ากงไปเข้ากงไป
เฮ้ยกูตัดได้กูตัดได้
ตัดหนึ่งหนึ่งตัดหนึ่งหนึ่ง
มันเสียบอยู่ไหนวะ
เก็บข้างในหมดดิตัดหนึ่งหนึ่ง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 นะตัด
สวย
ตัดตัด ตัดตัดหนึ่งตัดตัดมันเข้ามาอีกว่าเซตสองตัดหนึ่งหนึ่งได้อยู่ได้อยู่ตัด ตัดหนึ่งหนึ่งล้มล้ม ตัดหนึ่งหนึ่งตัดเฮ้ยได้บ้านด้วยได้บ้านด้วย
ได้แล้วได้แล้ว
กูดำมันเลยสัตว์
เฮ้ยได้บ้านเว้ยกูดำหมดเลยเว้ย
แหลกดำเลย เออ
ตัดหนึ่งหนึ่งตัดอ่าได้บ้านครับไปเว้ยอุ้ยเปิดมาเลยสิไปกลับตลาดเพื่อน
ไม้อ้อย
ได้บ้านเว้ย เว้ยบ้านเว้ยสิ
เป็นไง บอกว่าอะไรกูวอดได้บ้านแล้วเพื่อน
โว้ยไอ้สัตว์ที่แม่งกะโหลก
แม่งหล่นไอ้เหี้ยกูไอ้
ตีอ่อน
อากูลนตามไอ้เหี้ยสั่งลน
เนทอย่าโลนนี่นิ่งหน่อยเนท
กูไปแล้วกูไปแล้ว
กูสั่งตามมัน
ที่เนแม่งหล่นในสัตว์
เหี้ยกูสั่งตามมันไอ้สัตว์
ไม่ล้นจังหวะจังหวะสั่งอ่ะมันถูกแล้วเว้ยไอ้เหี้ยมันต้องเข้าเว้ยเพราะว่าคิวพันมันเด้งแล้วคิวพันมันเด้งถ้ามึงไปหลบอื่น
เออได้แล้วเหมือนกันเลยเหี้ย
ถ้ามึงไปเอาจริงๆตามหลักจริงอ่ะเพราะมันวอกันสามสามไอเนี่ย